ชมพู่ นี่มันขยะอะไรอะให้หมายังไม่กินเลย
เต้นกันหน่อยแล้วใครไม่เมาขอเสียงหน่อยแล้ว
คุณชมพู่ บ้านหลังนี้ฉันไม่เช่าแล้ว
เห็นข่าววันนี้ของนายชานนท์แล้วใช่ไหม เลขากี้จัดการเรื่องนี้ให้ฉันด้วยนะ
นี่ ฉันมีรถประจำตัวของฉันนะ ต้องให้ฉันมานั่งรถประจำทางแบบนี้เหรอ
ฉันจะตัดขาดแกทุกอย่าง ยึดเงินสด ยึดบัตรเครดิต ยึดกุญแจรถ ยึดหมดทุกอย่าง ให้แกไปเริ่มต้นใหม่เป็นบริกรที่โรงแรม ท่านประธานพูดมาแบบนี้ครับ
พ่อพูดมาแบบนี้เหรอ
เชิญครับ
จะนั่งตัดผมอีกนานไหมเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษ
วันนี้วันวันอะไรวะเนี่ย
เอ้ามาแล้วเหรอลูกสาว โอ๊ยเธอใส่บ้าอะไรมาเนี่ย นี่งานแต่งฉันนะไม่ใช่งานศพรีบไปเปลี่ยนชุดยมทูตนี่ออกซะ
โอ้แม่มันโป๊จะตาย
เร็วเร็วฉันบอกให้ไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยน ไม่เสียแรงที่เป็นลูกสาวฉันได้ความสวยมาจากแม่ โอ้ ยังมีอีกอย่างที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับแม่
ต่อไปนี้นะคะจะเป็น วี ที อาร์ ของคู่บ่าวสาว ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ได้ยินว่าเจ้าสาวเป็นนักแสดง
อืม ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าเคยเป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่
เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย
คือผู้หญิงคนนั้นวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้อะครับ ผมไม่สามารถควบคุมเขาได้เลย ผมต้องต้องขอโทษจริงๆครับ
คุณชานนท์ คุณคิดว่าฉันมาฟังคำอธิบายจากคุณเหรอ ฮะ
ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ
ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ รีบไปขอโทษลูกค้า
โอเคครับ
แม่บ้าไปแล้วเหรอ แม่ไม่ใช่นางแบบหรือว่านักแสดงดังนะ มันมีอะไรให้น่าอวดกันอะ หรือหนูต้องเอาคลิปโป๊แม่ไปเปิดในงานศพด้วย
คุณครับ
ช่วยด้วย
คุณ เออคุณ คุณ คุณหมอคุณคุณคุณหมอเช็คหน่อยครับ เออเขาเขาล้มในห้องน้ำครับ คุณหมอช่วยเช็คหน่อยนะครับ คุณหมอจะฟาดฟาดพื้นก็ได้ครับคุณหมอ คุณหมอครับ เดี๋ยว นี่ผมถามจริง คุณทำบ้าอะไรเนี่ย วันนี้มันกี่รอบแล้ว ที่คุณพยายามเข้าหาผมอะ
ฉันไปเข้าหาคุณตั้งแต่ตอนไหน มีแต่คุณนั่นแหละที่เข้ามาในห้องของคนอื่นเขาอะ
ก็คุณไม่ใช่เหรือไง ที่บอกให้ผมเข้ามาช่วยอะ เมื่อกี้อะ
น่ารำคาญ ฉันก็แค่อยากจะอาบน้ำอะ แต่ก็ทำไม่ได้
ถ้าคุณจะมาที่นี่เพื่อพักผ่อนอ่ะ คุณก็ไม่ต้องสนใจคนอื่น สนุกให้เต็มที่อยู่กับตัวเองเยอะๆอะไรที่มันเครียดอ่ะก็ปล่อยปล่อยมันไปบ้าง อืม ถ้าคุณจะมาที่นี่เพื่อพักผ่อนอ่ะคุณก็ไม่ต้องสนใจคนอื่น สนุกให้เต็มที่อยู่กับตัวเองเยอะๆอะไรที่มันเครียดอ่ะก็ปล่อยปล่อยมันไปบ้าง แม่ครับ ผมยังคิดถึงแม่เสมอนะครับ นี่คุณทำไมชอบทำตัวดูน่ารันทดเนี่ยฮะ
นี่ คุณแค่แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นแล้วก็ไปตามทางของตัวเองไม่ได้หรือไง
<laughs> นี่หวังว่ารอบเนี้ยคงไม่กระโดดให้รถชนอีกนะ
ไอ้บ้า
คือรถ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าคุณไปขโมยลูกค้ามาหรอกใช่ไหม ฉันไม่อยากโดนจับข้อหาสมรู้ร่วมคิดด้วยนะ
ก็แล้วแต่นะ พอรถรอบสุดท้ายมันไปหมดแล้วอ่ะ ไม่ไปก็ตามใจ
ไปสิ
ไปลงรถ
ไม่ใช่ว่าคุณจะพาฉันไปส่งโรงแรมเหรอคะ ที่นี่ที่ไหนอะ
อืม ฉันว่าฉันจะอยู่ที่นี่ดื่มไวน์สักพักอ่ะ คุณจะเอาสักแก้วไหมล่ะ หรือถ้าคุณอยากกลับโรงแรมก็ หารถกลับเองนะ ผมไม่ไปส่ง นี่คุณดื่มไปแก้วเดียวเองนะเนี่ย เมาแล้วเหรอ
ที่จริงแล้วฉันน่ะ ดื่มเก่งมากเลยนะ ช่วงนี้อ่ะ เหมือนฉันทำอะไรก็รู้สึก โดดเดี่ยวทุกทีเลยอ่ะ คุณเป็นคนแรกที่บอกกับฉันว่า ไม่เป็นไร
ตายสิ ผมนี่เสน่ห์แรงจริงๆเลยนะเนี่ย มีผู้หญิงกี่คนต่อกี่คนไม่รู้ที่ต้องร้องไห้เพราะผม แต่คุณเป็นคนแรกนะ ที่ร้องไห้เพราะคำพูดผม แล้วก็เป็นคนแรก ที่ร้องไห้ต่อหน้าผมที่สวย เออ
แบบ เดี๋ยวฉัน
ไหวเหรอ เฮ้ยคุณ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  โอ้ยหลอนมาก โอ๊ย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ business plan ทั้งหมดนะครับที่เราจะขยายไปยังต่างประเทศนะครับ ทั้งหมดเนี้ยครอบคลุมทุกระบบนะครับ รวมถึงเป็นการยอมรับของต่างประเทศด้วย
เพิ่งเข้าบริษัทก็สามารถทำให้ผลิตภัณฑ์กางเกงในของเราได้กำไรเยอะเลย ถือว่าไม่เลวนะเรา
ขอบคุณมากครับคุณพ่อ
ว่าแต่เมื่อไหร่จะแต่งงานนะเรา
ผมคงคิดไม่ได้ครับตอนนี้ครับคุณพ่อ งานเยอะจริงๆครับ กองเป็นภูเขาเลย ถ้าผมคิดเรื่องนั้นก็คงไม่ต้องทำงานพอดี ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับคุณพ่อ
คุณมีนัดประชุมธุรกิจ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีถึง สี่สิบแปดนาทีครับ
คนอื่นไม่มีสิทธิ์มาชี้นิ้วสั่ง
<laughs>